สวัสดีครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวน้ำตกกรุงชิงกันนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำตกกรุงชิงนะครับ มีทั้งปลาพวงนะครับ ซึ่งเราสามารถให้อาหารได้นะครับ มีปลาพวงเยอะมาก ตรงนี้เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆเลยนะครับ อาหารก็สามารถมีขายที่
ให้
อุทยานนะครับผม
ทุกคนเปียกกันหมดเลย เปียกกันหมดเลย
นอกจากนี้นะครับ เราสามารถเดินเที่ยวศึกษาธรรมชาติได้นะครับ ซึ่งธรรมชาติที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับผม และก็ยังมีน้ำตกกรุงชิงที่สวยงามมากเลยนะครับ แต่วันนี้เนื่องจากสภาพอากาศไม่ค่อยดีเราไปเที่ยวน้ำตกน้อยกันนะครับ ระหว่างทางก็มีทั้งต้นไม้ มีทั้งดอกไม้ มีทั้งผีเสื้อนะครับ ให้ชมกันนั้นนะครับ ผม ตอนนี้เราถึงน้ำตกน้อยแล้วนะครับ มีปลาพวงด้วยนะครับ น้ำตกที่สวยมากเลยครับ เด็กๆเล่นกันนะครับ แล้วก็ขากลับนะครับ อย่าลืมเก็บขยะที่เรานำไปด้วยนะครับ มาทิ้งด้านนอกกันนะครับ ขากลับนะครับ เราจะแวะเที่ยวน้ำพุร้อนกันนิดนึงนะครับผม
ข้ามมาเลยกันว่าข้ามมาแล้ว